ปูผมเลือกเป็นปูเนื้อนะครับกล้ามใหญ่ๆเดี๋ยวใช้สากทุบเขาหน่อยครับ โอเค เรียบร้อยผัดให้หอมซะหน่อยนะครับก่อนที่เราจะใส่น้ำลงไปแล้วก็ปิดฝาเขา โอ้โห มันอร่อยแบบบ้านๆเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการยอดเชฟไทยเช่นเคยนะครับวันอาทิตย์นะครับตอนเช้าๆสิบโมงแบบนี้เสาร์ด้วยอย่าลืมนะครับเรียกว่ามาพบกันทุกครั้งก็จะมีสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมมีเทคนิคต่างๆนะครับแล้วมีอาหารที่ท่านผู้ชมจะได้ทำตามกันได้เอาเป็นว่าท่านผู้ชมจะต้องได้เห็นเรื่องที่เป็นอาหารไทยที่อร่อยที่สุดแล้วท่านผู้ชมลองดูแล้วกันนะครับทำตามแล้วกันจะได้รู้ว่ารายการบอกในเรื่องจริงทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับท่านผู้ชมครับเพื่อจะได้เห็นกันตลอดเวลาเอามาดูส่วนผสมครับปูผมเลือกเป็นปูเนื้อนะครับกล้ามใหญ่ๆเดี๋ยวใช้สากทุบเขาหน่อยครับแล้วก็มีหอมใหญ่ครับมีน้ำพริกเผาเพราะเราจะทำปูทะเลผัดน้ำพริกเผาครับนั่นคือเมนูของเรามีกระเทียมครับแล้วก็มีพริกชี้ฟ้ามีใบโหระพาแล้วมีน้ำตาลมีน้ำมันหอยแล้วก็มีน้ำปลาแค่นั้นเองครับเอาละผมปู มันเป็นคาวๆผมเก็บไว้ที่หลังแล้วกันนะ ผมทำหอมก่อน โอเคเรียบร้อยห่างๆหน่อย หั่นห่างๆ หั่นห่างๆมองอย่าให้เห็น <laughs> โอเค กระเทียมเยอะนิดนึงแล้วกันเราจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อน อ่า ง่ายมากใส่เลย แต่ว่าเดี๋ยวทำปูตามหลังกระเทียมออกไปก่อน ทีนี้ ใบ หัวระพา เฮ้ยพริกแหมหยิบพริกบอกใบหัวระพา แสดงว่า ใจไปหัวระพาแล้วเนี่ยขนาดหยิบพริกนั่นเนี่ย อืม โอเค ทีนี้หัวระพาครับ น้องปูเรารอแล้วเดี๋ยวทำปูต่อเลย เด็ดสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมเพราะว่า มันทำให้ใบมันหอมขึ้นไงเหมือนเรามันขยำขยำมันก่อนอะ อืมอ่าเอาไว้อย่างนี้เลยครับรอเลยทีนี้ดูปูครับ อืม มาถุงขี้เขาออกแล้ว ล้างคัดซะหน่อย ขัดคัดซะหน่อยอาบน้ำ โอเคล้างสะอาดครับนี่ เอานมออกครับ โอเคปู นี่ กล้ามเดี๋ยวเราเคาะกล้ามทีหลัง ทำให้เขาสุกเร็วหน่อยนะครับเพราะแบ่งเป็นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ อืมโอเค นี่ ต่อไปนี่ ถึงว่าเวลาเขาทำปูนะเขาต้องมีเขียงไม้นะหนาๆนะ โอเค เรียบร้อยจากนั้นเสร็จแล้วกระทะ เปิด น้ำมันครับใส่ได้เลย เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนจากนั้นเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ปูครับนะปูครับปูลง ผัดให้หอมซะหน่อยนะครับก่อนที่เราจะใส่น้ำลงไปแล้วก็ปิดฝาเขา กลิ่นโชยแล้วครับทีนี้เราก็ใส่น้ำลงไป เอาละครับ ผมก็จะไม่ ไม่ทำอะไรมากก็เพียงแต่อย่างนี้ครับแล้วก็ เอาไฟให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยแล้วก็ปิดฝา นี่เลยครับรอสักครู่พอสุกแล้วเราปรุงรสครับ เอาละครับปูเราสุกผมว่าเราสุกแล้วผมใส่นี่ครับหอมใหญ่ก่อนเลย นี่หอมใหญ่ เสร็จแล้วก็ผมมีน้ำพริกเผาครับ ก็ผัดลงไปเลยครับ ให้ทั่วเลยเพราะความหวานของน้ำปูเนี่ยที่เราใส่น้ำเนี่ยแล้วแห้งเนี่ยมันก็จะทำให้ เนื้อปูเนี่ยหวาน นะแล้วใส่หอมใหญ่ลงไปนี่โอ้โหท่านผู้ชม ขอน้ำปลา น้ำปลาทิพรสข้างๆกระทะ สำหรับผมแล้วผมอยากจะได้ความหวานซะหน่อยครับจาก น้ำตาล อืม ไม่ต้องเยอะมากน้ำมันหอยชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ ต่อไปคือนี่ครับ พริกกับใบโหระพาครับ จะเห็นว่าน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับไม่ได้แฉะมาก แล้วเตรียมจาน ขอชิมหน่อย อืม โอ้โห มันอร่อย โอ้โห นี่แหละครับท่านผู้ชมครับปูทะเลผัดน้ำพริกเผาครับแบบบ้านๆเลยครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ ต้องชิมแล้วครับ โอ้ยเลือกชิมตรงไหนดีนี่นี่นี่เอาสักหน่อยตรงนี้หอมใบโหระพานี่ต้องไปด้วยกันครับ เวลากินปูเนี่ยจะต้องเจอเปลือกปูหรือกระดองปูนี่กระดองนะไอ้เปลือกเปลือกข้างในเนี่ยนะติดอยู่อย่างเงี้ยสนุกผมเป็นคนชอบกินปูเป็นพิเศษฉะนั้นจะรู้มากว่าปูจะสุกยังไงไม่สุกยังไงปูที่สุกเนี่ยจะเปลี่ยนสีแน่นอนจากปูที่เป็นบลูแครบหรือปูม้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงปูทะเลเป็นสีดำๆเป็นมัดแครบเนี่ยซึ่งเป็นสีเทาๆอมเขียวเขียวแก่เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้เวลาสุกนะครับแต่ข้อสำคัญคือปูทะเลก้ามสุกยากสุดเพราะฉะนั้นก้ามเนี่ยเมื่อก้ามสุกเมื่อไหร่เนื้อสุกเรียกว่าไม่ต้องห่วงเนื้อหรอกครับเนื้อสุกหมดแน่นะครับส่วนปูม้ากล้ามเล็ก ตัวจะสุกทีหลังก้ามต้องดูกันนะครับปูม้าก็ถ้าชอบจริงๆสดมากๆนึ่งได้เลยถ้าไม่ค่อยสดหรือว่าต้องต้องการเก็บปูเป็นๆที่ยังเนื้อแน่นต้มแล้วก็หรือนึ่งก็ได้นะครับต้มหรือนึ่งก็ได้แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นพรุ่งนี้ค่อยมาอุ่นอย่างนี้จะสดกว่าแต่ถ้าเราซื้อมาแล้วเป็นๆแล้วเก็บเป็นๆเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยนึ่งเสร็จครับหมด อันนั้นเป็นเทคนิคของเก็บปูนี่เหมือนกันนะครับทะเลนี่เหมือนกัน ถ้าอยู่นานวันไม่มีแรงเวลาเราซื้อเราจับขาปู ขาปูขาหลังกรรเชียงเนี่ย ถ้าสมมติมันดีดเร็วอันนี้คือใหม่สุดแต่ถ้ามันดีดไม่ค่อยดีดมันเยอะเราเยอะแล้วมันค่อยๆขาชักขึ้นอย่างนี้ปูนานแล้วอาจจะโพกครับปูโพกหรืออีกครั้งหนึ่งเราเคยดูกับรายการยอดเชฟไทยแล้วคือดีดกระดองถ้ามันแน่นตึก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 เนี่ยมันจะแน่นมากถ้าโพกเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเสียงเป็นเบาๆอ่านะไปลองดูแล้วกันนะครับนี่เป็นเทคนิควิธีเลือกปูเหมือนกันเอาละท่านผู้ชมครับถ้าไม่ชอบปูเป็นปลาหมึกก็ได้แต่พวกนี้จะต้องทำซอสก่อนนะครับปลาหมึกสุกเร็วอาจจะต้องแบบลวกผ่านน้ำชึ้งขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยมาใส่ในซอสที่เราปรุงแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็จะทำให้ซอสไม่เปลี่ยนรสชาติเยอะเพราะน้ำจากปลาหมึกถูกลวกออกไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับส่วนกุ้งก็เหมือนกันถ้าเราฉ่าในน้ำมันก่อนก็ได้แล้วค่อยมาใส่ในซอสที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องมาทำแบบปูเพราะปูต้องสุกก่อนอันนั้นไปสุกกับข้างนอกแล้วมาผสมซอสก็อร่อยเหมือนกันครับเอาละครับนอกจากนี้แล้วถ้าเป็นเนื้อปูเก็บไว้ที่หลังสุดเลยนึ่งกับขิงกับต้นหอมที่ผมเคยบอกเอาไว้เนื้อปูนะครับแล้วก็ค่อยเอามาใส่สุดท้าย อย่างนี้ได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆผมเชื่อว่าคนไม่ทำไม่รู้ คนทำถึงจะรู้เท่านั้นนะครับ เอาละท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะได้เทคนิคต่างๆกับรายการยอดเชฟไทย ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบโมงเช้านะครับ ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ